ก็เดี๋ยวสิ่งที่อยากคุยวันนี้คืออยากอยากให้พี่น้อยเปิดใจว่า จากที่ได้รับประทานตัวดีท็อกไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างรสชาติเป็นยังไงหนึ่งตั้งแต่รสชาติ กลิ่นนะฮะและผลตอบรับออกมาตอนตอนช่วงที่เราแปดชั่วโมงออกมาเนี่ยผลการขับถ่ายดีไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ได้ได้ค่ะ ก็เมื่อคืนก็ได้ทดลองกิน DETOX ของ BCK ไปใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติแล้วเป็นคนที่ทานยากมาก
ครับ
นะ ปกติเพราะว่าทุกทุก หลายยี่ห้อ ไม่ใช่ทุกยี่ห้อนะ หลายยี่ห้อพอชงพอชงเสร็จแล้วมันมีความรู้สึก มันทานแล้วมันผะอืดผะอมอ่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนทานยายากอยู่แล้วไง
อ่า เกิดมาจากรสชาติที่กินแล้วมันมัน
ใช่แล้วมันมันมันรสชาติมันเหมือนมันจะอ้วกอะเข้าใจไหมมันเหมือนข้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ทานยาก
แล้วเมื่อคืนพี่บิ๊กชงให้ทานก็บอกว่าไม่ทาน พอชิมไปเออเหมือนน้ำผลไม้รสแคนตาลูปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะพอทานไปเออพอทิ้งไว้สักพักถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะมันจะเหมือนจะมันจะพองๆตัวไอ้นี่มันไม่เป็นนะมันก็เหมือนเป็นน้ำผลไม้ธรรมดาพอทานหมดพอทานหมดก็ไปก็นั่งคุยกันเสร็จแล้วเมื่อคืนก็มานอนปกติจะตื่นสายประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
พองตัว ครับ
เมื่อคืนตีห้าปลุกมีความรู้สึกเออเหมือนกับเราจะเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ปวดท้องถึงขนาดบิดนะ
ถูก ครับ ครับ
แล้วก็ก็ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำก็ถ่าย
คือคือระบบขับถ่ายที่ออกมาเป็นธรรมชาติไม่ว่าไป
ไม่ไม่
ไปปวดไปมวนแล้วก็เหมือนกับเหมือนคนท้องเสียไม่มีใช่ไหมออกทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
ไม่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 เลย ใช่ปก ปกติถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ยนะมันจะบิดก่อนโอ้มันปวดอะไรอย่างงี้ไม่กินแล้วอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอตัวนี้มันก็โอเคไปถึงก็ถ่ายปกติ ถ่ายปกติแล้ว ไม่บิดนะก็ไม่ได้เป็นน้ำแบบว่ามันบิดจนเหลวแล้วก็ปรืดอย่างงี้นะไม่มันก็เป็นก้อนอยู่มีความรู้สึก
เออ
โรคิม
เออมันนิ่มขึ้นมีความรู้สึกเราเออเออมันปื๊ดหมดพอ กลับมานอนสักแป๊บหนึ่งประมาณสักยี่สิบนาที
เออถามแกเลยถามแกต้องถามด้วยครับ
มันเริ่ม ปวดอีกครั้งหนึ่งก็ไปถ่ายก็ปกติแต่มันเหลวนิดนึงทางเนี้ยนะ
พรุ่งนี้เย็นเย็น
มันเหลวนิดนึงก็ไม่ปวดท้องแล้วก็พอหลังจากนั้นตอนเช้าก็อีกครั้งหนึ่งนิดเดียวแล้วก็ทั้งวันก็ไม่ไม่มวนท้อง
หกโมงหกโมง
คิดว่า
ท้องโล่งสบาย
มันดีมาก สบายมากสบายมีความรู้สึกเออปกติเหมือนเราถ่ายเราถ่ายไม่หมดอ่ะ
ตลอด
อืมอืม
มันถ่ายไม่หมดไม่หมด
ค่ำๆ โอเค
มันยังค้างอยู่อะไรเงี้ยแต่เมื่อเช้าพอถ่าย
ยังค้างอยู่ความรู้สึกว่ายังไม่ไม่เกลี้ยงไม่
ได้ได้ได้พี่ติดสัมภาษณ์อยู่
อ่าใช่ใช่แต่เมื่อเช้าก็ดีแล้วก็ก็ได้ไลน์ไปบอกน้องเขาที่มานั่งคุยด้วยกันน้องเขาก็ไลน์มาบอกว่าเอ่อน้องอะนะชื่อน้องชื่อน้องเพนกับกับน้องปาล์มก็บอกว่าน้องถ่ายหมดเกลี้ยง
ไม่ อืม
รอบแรกค่ะตอนเจ็ดโมงเช้าคือน้องคนเนี้ยหนึ่งแก้วเขาทานไปได้นิดนึง
โอ
แต่เขาให้แฟนเขาอะทานเกือบหมดแก้วแต่บอกว่ารอบที่สอง
้ อืม
ก็อีกครั้งหนึ่งคือแปดโมง ส่วนของน้องปาล์มถ่ายเยอะมาก แต่ไม่ท้องเสียนะคะ นี่คือลูกค้าที่ทานด้วยกันเมื่อคืนที่ก็ไปเจอกันเพราะว่าไปเทสสินค้า ดังนั้นก็มีความว่าเออมั่นใจ
มั่นใจต้อง
มั่นใจในสินค้า
ต้องยกโป้ครับว่าสุดยอด
อ่า คิดว่าสุดยอดมาก เพราะว่าเป็นคนที่ปกติทานยากมากๆ ไม่เคยทานหมดแก้วเลย
น้องน้อยน้องน้อยเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์กับบริษัทอื่นในเรื่องนี้มาเยอะแล้วใช่ไหม
เยอะเยอะมาก เป็นคนที่ถ้าเป็นดีท็อกทานไม่เคยหมดแก้ว
ไม่ใช่เพราะมาเชียร์กันนะ
ไม่ไม่ไม่ เป็นคน
เอาความจริงมาพูด
เป็นคนที่ว่าเอาเอาเอาความจริงแล้วก็ส่วนดีของสินค้า เพราะว่าถึงจะยังไงถึงจะได้เงินเยอะแต่ไม่ดีฉันก็ไม่เอา
อืม
เพราะว่าเวลาไปแนะนำคนอื่น มันเป็นเกียรติของเรา
อืม
ที่เราสร้างสมกันมาพ่อแม่สร้างสมกันมา
อืม
เราจะไม่โกหก ถ้าไม่ดีบอกว่าไม่ดีกินไม่ได้ก็คือกินไม่ได้เหมือนกัน
แล้วน้องน้อยคือถ้าเราจะจะแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ให้กับผู้อื่นเพื่อเป็นทานเป็นบุญเป็นบารมีอะไรก็ตามถ้าจะถามว่าน้องน้อยมั่นใจในสิ่งที่พูดมาทั้งหมดว่าจริงหรือไม่
ด้วยถ้าพูดที่ที่พูดเป็นคนไม่โกหกอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ว่าชอบเป็นผู้ให้ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
แล้วก็ถ้าสิ่งไม่จริงจะไม่พูด
ถ้าน้องน้อยมั่นใจว่าสิ่งที่พูดจริงชนิดว่าไม่มีอะไรเคลือบแฝงน้องน้อยพร้อมที่จะบอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรเผื่อว่าบางคนอาจจะถามว่าเอ้ยถ้าถ้าจริงแล้วทำไมไม่บอกเบอร์โทรพร้อมที่จะบอกได้ไหมถ้ามีคนจะโทรถามเข้ามาได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้ ได้ได้ชื่อพี่น้อยนะคะ ชื่อจริงก็พิษณีดวงแขนะคะ เป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิด
ครับ
นะคะ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหก สี่เจ็ดศูนย์ สามสองแปดเก้า ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ